วันนี้พบกับรายการ คนอวดผี ใน ตอน เล่าประสบการณ์ชีวิต วันนี้เราก็มี ผู้ชายคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับขนหัวลุก มาเล่าให้ฟัง ขอเชิญแขกรับเชิญครับ เชิญนั่งครับ เอาคุณมีชื่อว่าอะไร
ตัว แมนครับ
วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าอะไร
ผมก็มาเล่าเรื่อง
อะไรมาเล่า
บ้านร้างที่ผมไปเจออาเบะมาครับ
เชิญเล่าเลยครับ
โอ้วันนั้นผมขับรถมา โดนอาเบะตาย
คุณโหดเหี้ยมมากครับ
อาเบะคนนั้น เขาตาเขๆเลย แล้วผมก็เลย มาบ้านหลังนี้ แล้วผมก็เดินไป ว่าเฮ้ยทำไมกางเกงมันขยับ หันไปดูโอ้โหชัดเลย งี้เลยครับ
คุณโดนแล้วครับ
ครับ
คุณโดนผีแฟบเข้าสิง ใช่ไหมครับ
แล้ว ผมโดนบ่อยมาก โดนจนเป็นอย่างนี้
แล้วคุณมีวิธีแก้หรือเปล่า
จะถามว่า ทำไมต้องมาชักอย่างนี้
ผม ขอให้เชนพูด
เฮ้ย รู้สึกว่าเขาจะไม่ไหวแล้ว โดน ทีมงาน
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
ไม่ผมต้องไล่เขาออก
ข้าง อะไรวะเกาเหรอ
ผมต้องไล่ครับ ออกไปผีบ้า โอ้ยผีเป็นทำอะไรผม
ไม่ไหวแล้ว
ออกไป
จะออกไม่ออก
เรียกอาจารย์คง
ไม่ออกเว้ย
เรียกอาจารย์คงมา
มึงจะออกไหม
ไม่ออก เอื้อ
อาจารย์คงมาแล้ว
ออกยางออกยาง
ถ้าไม่ออกเรามาแข่งกัน
ออก
เฮ้ยเรามาแข่งกันดีกว่า เอ้ย เอาไหม
คุณ <laughs>
<coughs>
ไอผีตอนนี้
เราขอจบ
มันร้ายแรงมาก
รายการเพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ
เอื้อ
ออกแล้ว